นุช วันนั้นที่เจ้าเบลไปออกรายการตีสิบอ่ะมันวันที่เท่าไหร่
ตีสิบ นี่เพิ่งออกมาไอ้คลิปไอ้เนี่ยเพิ่งออก
ไม่ มาโชว์คลิปมาโชว์คลิป
มาโชว์คลิปอ่ะ
ช่อง7
ช่อง7อ่ะ
วันที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ
ที่2 มิถุนายนเนี่ยเห็นบอก
เออจันน่ะจันน่ะ
ใช่ไหมใช่ใช่ เออยังไม่ได้ดูไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูย้อนหลัง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวดูย้อนหลังนี่ก็ดูย้อนหลัง
น้องเบลอ่ะ
ช่อง 7มันดูย้อนหลัง
ไอ้นี่กระดาษเปิดไปขอบสนามอ่ะเขาก็มี เปิด
ขอบสนามเบลก็เปิดเอาลงไลน์นั่นให้ดูแล้ว
นั่นแหละในเว็บของสนามแล้ว
นะ
ค่อยๆเล่นมาเนี่ยเออเบลมันเต้นอย่างเดียวข้างหลัง
ไม่มีไม่มี
อันนั้นตีสิบมันไม่นั่นไม่ใช่อันนั้นของพี่บี้ นี่ออกเพจของตัวเอง
ไม่เห็นพี่ตัดผมใหม่ยัง
งู
โอ้
ไอ้สัตว์
ไม่
ไม่ใช่
ที่ว่าทำงานกับเบล
บี้เดอะสกา
มึงบ้า
ไม่บี้เดอะสตาร์นะ บี้เดอะสกา
บี้เดอะสกา
ไม่
ไม่ให้เดอะสตาร์
บี้สไตล์นั้นอยู่แล้วไงใช่ป่ะ
อันนั้นหมูหมดจังอ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ตี
ครับ
ไม่กินเลยเหรอ
ก็ไม่ใส่
กินไปแล้ว
เออเอาอีกดิ มันหมดแล้วเนี่ยแล้วเหลือไว้ทำไมเนี่ย
ไหนหมดมียังมีอะไรมีอะไร
ไม่เอาโอ้แดกไปกี่กองไอ้เนี่ย ไม่ถ้า อยู่นานเก็บแดกหมดไม่เหลือหรอทุกอย่าง นะ
<laughs>
เก็บหมดเลยแดก ไม่บอกเจ้าเบลนะ
เลยรู้กันเดี๋ยวก็ตกงาน
เสียใจด้วยที่ไม่มา
แกไม่กินเนี่ยเดี๋ยวของเบลมีงาน
ไม่เอา
แล้วไงถูกแล้ว
คุยงาน
ไอ้โน้ต หลัง
ร้าน
ต้องทำอะไรป่ะ
อะไรเนี่ย
กุ้งเนี่ยมันต้องแช่สไปซ์
แจ๋วชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านตุ๊กติ๊ก
แช่สไปซ์นะ
แจ๋วชื่อร้านอะไรนะตุ๊กติ๊กอะไรนะ
นี่ไง
ชื่ออะไรอะ
ไม่ถ่ายหน้าร้านเลยนะ
ตุ๊กติ๊ก
มึงไปถ่ายให้เขาที่หนังมึงไปถ่ายโปรโมทให้เขาหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา
เมี่ยงปลาหมู
เมี่ยงปลาหมูแล้วก็ร้านตุ๊กติ๊กอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ตุ๊กติ๊กจิ้มจุ่ม
ตุ๊กติ๊กจิ้มจุ่มเมอร์น่ะ
เออ
มึงถ่ายลงเฟซให้เขาเลยเดี๋ยวเขาอยู่เขมรเขาจะได้ดีใจ
<laughs>
เขาอยู่เขมรเขาจะได้ดีใจ
ได้ยำไทยมิ้นใส่แล้วก็ลาด มันต้องทำให้เด็กที่ร้านชอบ
เนี่ยนุชแล้วมันต้องมีใบสะระแหน่ มันต้องมีมะระ
ใช่แก้
มาละกระเทียม
มันต้องมีกระเทียมสดเข้าใจยัง แล้วฉันจะให้แกทำฉันจะทำอะไรอย่างแบบ
เนี่ยโน้ตแล้วก็ตรงกลางก็ต้อง
หมูนี่
กระเท้า
หมูอะไรวะหมู อะไรวะจุ๋ม
จะรู้มั้ยเหรอ
หมูที่เขากินกับผักคะน้าเขาเรียกหมูอะไร
หมู
หมูมะนาว
หมูมะนาว
หมูมะนาวหมูมะนาว
หมูมะนาวแล้วกินผักคะน้ายอดกรอบๆกรอบๆ จุ๋มเดี๋ยววัน
ที่บ้านหนูชอบมาก
กลับไม่ ต้องแล้วเดี๋ยวทำเลี้ยงที่บ้าน น้องมึงจะกินไก่ทอดอยู่ไหม
เออ
ใครอ๋อ
อ้าวเจ้าตำรับ
น้องชายมึง
พุงไม่พุงยังไม่ใหญ่
เนี่ย
ไม่แต่ต้อง
สูตรเดิมนะสูตรพี่จุ๋ม
เจ๊จุ๋มต้องเจ๊จุ๋ม
เจ้าตำรับ
ถ้าเจ๊แจ๋วยังไม่ถึง
อะไรสัตว์ใครจะมานั่งตำล่ะ โอ้ยหน้ามืด
ด่ากูไม่เจ็บเพราะกูมืดจริง
มึงชอบสินะเพราะแดกอย่างเดียวนะคนทำ
ร้อนเลย
เฮ้ยแต่อันนี้เขียวหวานปลากายนี่แน่นอน
นะ
สุดยอดนะ
ใช่หนุ่มเพราะน้ำพริกตำเอง ไม่นุชเมื่อก่อนเนี่ยจ้างมันตำนะ50นะเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ตำเยอะนะ200นะ มันบอกค่าแรงขึ้น
เจอหรือหมู
ตอนนี้พริกแพงด้วย
นานแล้ว
ตอนนี้พริกกำลังแพง
นุชพี่จะพูดให้ฟังนะ
แพงพริกแพง
พริกแพง
แกงพริกแดง
พริกแพงนะ
คนเราต้องมีลูกพริกแพง
เน่ายังหมูเน่ายัง
สมมติว่าเองซื้อพริกแดงเข้ามานะแกงพริกแดงเนี่ยนุชเองใส่พริกขี้หนูป่นป่ะพริกขี้หนูสด
เน่ายัง ตูน
อะไรส่งอะไรกันวะ
ตูนเน่ายัง
ไอ้ส่งอะไรกันวะ
แอบสมไง
หมูล้วนๆเลย
ไอ้ส่งอะไรกันวะฮะ
ใช่เขียวหวานพริกแดงเนี่ยนะสมมติเราตำพริกแดงใช่ไหม
นม นมนี่หมูล้วนๆเลยมาดิ
เราใส่พริกขี้หนูสด
หมูล้วนๆเหี้ยละ
นี่ดูดิ
เอาเดี๋ยวเอาวาง
เอาดิมาเอาดิ
เออตักเลย
กูเอาเดี๋ยวกูจะเอาผักก่อน
อร่อย อย่าไปใส่พริกแดงล้วน
อ่ะนมมึงเอาเลย
สมมติใส่พริกแดงแล้วใส่พริกขี้หนูสดป่น
เออ
อ่าใช่ต้องใส่พริกขี้หนูสด
แต่ว่าน้ำพริกอะถ้าเราตำเอง
เอาเส้นหมี่ไปด้วยจะได้อิ่ม
พวกที่เราซื้อเขาเนี่ยนะ
เอาเส้นหมี่
เอา
มันจะใส่อะไรคือน้อยทุกอย่างแต่ คือลดปริมาณครึ่งหนึ่งเลยดีกว่า
เออใช่ใช่
จริงป่ะอย่างเราใส่เต็มที่หอมกระเทียม
โอ้ยพอแล้วเยอะ
กะปิพริก อย่างเงี้ยข่าตะไคร้อย่างเงี้ยของเราใส่เต็มที่อ่ะ
นี่คือบรรยากาศการเลี้ยง
เดี๋ยวน้ำไปเลย
ภายในครอบครัว ตระกูล ผ่องอำไพ ไข่ทอง และ ภาคาพจน์พึ่งบางกรวย
ใช่ มองไม่ใช่ว่า ไม่ลงไงเรา
เฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรน่ะอะไรน่ะ
เวลากินใช่พอมาได้ มันอย่างเงี้ย โล ไม้นี่โอ้โหข้าวสาร 20โลยังยกวางลงนี่เดี๋ยวกลับบ้านแม่ซื้อให้เหมือนกัน
อะไรอะไรเนี่ย
วางไว้ก่อนนะลูกเนี่ยของเราทั้งหมด
เฮ้ยจูเดี๋ยวลืมอ่ะ
อะไร
ทำไมเอาลงมาทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าใส่รอบฉันแหละ
อ๋อ
อ้าว
แม่ของข้าว
ลุงหนุ่ม
ใส่ข้าวเหนียวอัญชันเรา
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตามติดตามใน YouTube ได้ YouTube
อ่า
น้าหนุ่ม อะไรใหญ่กว่าประเทศไทย
หนูรู้
เฮ้ยนี่ไม่ขอนี่อะไรใหญ่กว่าประเทศไทย
แผนที่ไง
ไม่ใช่ครับ ยอมไหม
ไม่ยอม
อย่าเพิ่งพี่ขอตอบเอง อะไรใหญ่กว่าประเทศไทย